สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแผ่นพับสระโอะมีตัวสะกดกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ กระดาษ เอ สี่ ดินสอ กรรไกร และสีค่ะ เด็กๆใช้เป็นสีไม้ได้เลยนะคะ เมื่อเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก พับครึ่งกระดาษ เอ สี่ ในแนวนอนนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว กางกระดาษออกค่ะ หลังจากนั้น พับครึ่งของกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับทีละข้างนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแนวตั้ง คราวนี้ให้เด็กๆกางกระดาษออกนะคะ เด็กๆเห็นเส้นตรงกลางไหมคะ ใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นตรงกลางได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ จะได้กระดาษเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ เราจะมาทำทีละชิ้นนะคะ ใช้กระดาษในแนวนอนค่ะ เด็กๆลองเปิดดูนะ อ่ะ คราวนี้เราจะมาทำด้านหน้าก่อนนะคะ ให้เลือกคำนะคะ สระโอะมีตัวสะกดนะคะ คำว่าอะไรก็ได้ที่เด็กๆชื่นชอบเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่ามดค่ะ คำว่ามด สะกดว่า ม โอ ดอ มด เห็นไหมคะ เขียนมอม้ากับดอเด็กคนละข้างกันนะคะ เสร็จแล้วเปิดกระดาษออกด้านในเลยค่ะ คำว่ามด ในช่องแรกนะคะ ให้เขียนพยัญชนะคือมอม้าค่ะ ไม่ต้องเขียนตัวเต็มกระดาษนะคะ เราจะเหลือพื้นที่ด้านล่างไว้วาดภาพนะคะ ได้มอมาแล้วช่องถัดมา สระโอะค่ะ ต่อไป ตัวสะกดคือ ดอเด็ก จะได้ว่า มอ โอ ดอ มด แบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้ว พื้นที่ด้านล่าง เด็กๆวาดภาพประกอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาตกแต่งตัวอักษรกันนะคะ ใช้สีเขียนทับลงไปได้เลยค่ะ เพื่อความสวยงาม ด้านหน้าปกเด็กๆสามารถตกแต่งเพิ่มเติมตามใจชอบได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างผลงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เด็กๆไปทำแผ่นที่สองได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ